ต้องเดินไกล
โอ้เขาได้เต็มตะกร้าเลย
มาดูว้าย ว้ายไม่กดโอ้ย โอ้ยทำไมโอ้
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนเอาถุง
แชมป์
แชมเปี้ยนโอ
แชมป์
นั่นออกเอาถุงนั่นออ้กป้า
แชมป์
เอาถุงออก
แชมป์ว้า
โอ้โห
โอ้ดอกสวย
ย ดูคุณพี่บัว
ไม่มีใครเดินไปเลย
ไม่มีใครเก่งเท่าพี่บัวละ
แล้วเขาเก็บ เขาไม่ได้ดูเขาดูไม่ทั่วถึง
ปาดงามๆทั้งนั้นเ
บางทีเราเดินกลับมา
ๆงามนะ
ลยงามแท้ล่ะ
จ้ะ ไม่เดินอันนี้สอยตามเขาไงนี่สอยตามเขา
อืมอืม
สอยตามเขาเนี่ยไอ้ที่ดอกที่วันนั่นน่ะเนี่ยน่ะอย่างเงี้ย
อืม จ้ะ เขาเอาแต่งามๆมั้งเนาะ
เขาเอาแต่งามๆแล้ว
โอ
ป
เขาไม่
้
าด
ได้
ปาดโถปาดโถ
ปิดหลุม
ปาดโถ
เอาไปวางด้วยกันที่คิด
ปาดโถ ปาดโถโอ้ยปาดโถ
เออเอามาวางด้วยกันดิ
เขาไม่ได้ปิดหลุม
เออ
โอ้ยเนาะ
เพราะว่าต้องปิดหลุม
หนัก หนัก
เยอะกว่าเขาเลยเนาะ
ปาด
โอ้โห
เยอะกว่าใครเขาเลย
เพื่อนๆจ๋า อันนี้มาสี่คนเลยจ้า
เขาน้อย
มาสี่คนจ้
โอ้ยนี่แชม
มาสี่คน
าเนี่ยแชมป์อันนี้แชมป์ที่หนึ
เปี้ยนแชมเปี้ยน
อันนี้แชมป์นี่อันนี้ของมันน่ะ
่ง
ของฝนของฝน
ได้ตั้งสองตะกร้า
แชมป์ที่หนึ่ง
ของฝนถุงนั่น
แชมป์ที่
อ๋อ
กระสอบนั่น
สอง
ของฝน
แชมป์ที่สอง อันนี้แชมป์ที่สาม อันนี้ฉันคนที่สี่
ตะกร้าน้อย
ตะกร้าน้อย
ไปขยายตะกร้าด่วน
โอ้ยเนาะ
เอ้ยนี่
ป้าตัว
มาเด้อเพื่อนๆจ๋ามาเก็บ
ทุกคน
อันนี้ต้องมาประมาณอีก3
เด้อ
วัน
เนาะ
3 วันถึงมา
ใช่ใช่ 3 วันเรามา
อีก 3 วันมาอีกเนาะ
โอเค
3 วัน
เพื่อนๆจ๋า มาเด้อมาเก็บเห็ดด้วยกันนะจ้า
ถ้า
เพื่อนๆชอบฝากกดติดตามด้วย
ต้องเอาตะกร้าใหญ่นะ
ไหนครอบครัวเขามีลูกชายเข้ามาด้วย
จ้า เจออีกแล้วจ้าเห็ดจ้าเพื่อนๆจ๋ามาเก็บเห็ดเจออีกแล้วจ้าป่านี้เจอสองดอกแล้วเนี่ยอันนี้ดอกกำลังเล็กๆพอดีพอดีเลยเพื่อนจ๋านี่นี่ นี่นี่หนึ่งดอกละ นี่เจอดอกที่สองแล้วป่านี่อันนี้ดอกนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ อันนี้ใช่บ่น้อเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ได้ดอกนี้ดอกเดียวไป นี่ ไปหาต่อจ้ะหาต่อจ้ะนี่จ้ะเห็ด อันได้ยินเสียงใครอ่ะ พี่ต้อม นี่จ้ะ นี่ก็เห็ดจ้ะ นี่ก็เห็ดจ้ะ เห็ดมาโรเนอร์บ่หรือเห็ดอะไรนอ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเจออีกแล้วจ้ะอุ้ยสองดอกจ้า นี่เพื่อนๆจ๋านี่หนึ่ง นี่สองจ้ะมาเก็บด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋ามา เก็บนี่ นี่อุ้ยป่านี้เยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า หูป่าที่สาม คือแบบสุดยอด ว้ายตะบุตะมินนอีกจ้ะ นนจ้ะ นู่นเพื่อนๆจ๋า นี่ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนี่ นี่สองดอกแล้วนี่ นี่อีกดอกหนึ่งเห็นไหม เพื่อนๆนี่สามดอกจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ ไปอีกไปอีกจ้ะไปโอ้ยนี่อีกจ้ะนี่อีกจ้ะ นี่ค่ะว้ายเพื่อนๆจ๋า โอ้ยทำไมดอกมันกำลังสวยเลยอะ โอ้ยตรงนี้สี่ดอกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ ตรงนี้สี่ดอกเลยจ้ะ ว้ายตัดขาตัดขาเลย ตัดขาเลยจ้ะ ตัดขาเลยจ้ะหูดอกกำลังสวยเลยจ้ะ อุ้ยเราไม่ต้องไปป่าหดป่าโน้นเลยจ้ะพี่มาป่านี้เลยจ้ะป่านี้มันใหญ่ดูดิ ดอกสวย ไม่ไกลเลยจ้ะเพราะว่าถนนมันสะอาดถนนมันดี เนาะเก็บยังไงก็เก็บไม่หมดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าเนี่ย
ป่านี้รู้ตั้งนานแล้ว
นี่อุ้ยเพื่อนๆจ้า
เขามาเก็บที่นี่แล้วพวกไอ้นั่น
โอเค มาเนี่ยตรงนี้ได้จะเต็มตะกร้าเลยด้วยจ้ะเนี่ย นั่งแค่จุ่มเดียว มาเก็บด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะ คือแบบ ตอนนี้กำลังออกนะ ไปต่อจ้ะไปต่อไปต่อไปต่อ เพื่อนๆดูเด้อ เพื่อนๆต้องนั่งนะ เวลาเดินมองไม่เห็นจ้ะ <laughs> ต้องนั่งนะบางทีนะไปต่อไปต่อ โอ้ยนี่เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะนี่ สองดอกจ้ะโอ้ยตะมุตะมินี่ นี่อันนี้ดอกตะมุตะมุโอ้ยดอกเล็กแต่เห็ดผึ้งหวาน นี่โอ้ยนี่ นี่ ไปอีกไปต่อจ้ะ ว้ายนี่โอ้ยนี่จ้ะนี่เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ นี่ นี่เห็ดผึ้งเลือดจ้ะนี่ โอ้ยนี่ เห็ดผึ้งเลือดจ้ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ นี่เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ ไปต่อจ้ะไปต่อจ้ะ ไปต่อ โอ้ยเสียงใครอะ เสียงเด็กเหมือนเด้งจีนเสียงเด็กเลยโอ้ยนี่เจออีกแล้วจ้ะ โอ้ยดอกนี้กำลังพอดีเลยจ้ะเนี่ย โอ้ยดอกนี้กำลังพอดีโอ้ยเจอสองดอกเลยจ้ะ นี่ นี่นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนเนี่ย ว้ายเยอะมาก เยอะมากเลยจ้ะ โอ้ยเยอะมากจ้ะ โอ้ยนุ่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยแน่นอนเลยเดี๋ยวข้างหน้าก่อนนะ นั่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวข้างหน้าโอ้ย นี่ ดูเพื่อนๆแต่ดอกนี้แมงกิน ดอกนี้แมงกินแล้ว โอ้แต่แกมุดเหมือนเราไม่ได้หรอกพี่ แกก็จะเดินข้างทางเอา นี่จ้ะเจออีกแล้วจ้ะนี่ นี่ นี่ เห็ดเยอะจ้ะนี่ นี่อีกแล้วจ้ะ ว้ายกำลังเกิดเต็มเลยจ้ะ เพื่อนๆจ้ะ นี่ นี่โอ้นี่ นี่ค่ะ ว้าย ไปต่อจ้ะ ไปต่อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไม่ต้องไปไหนเด้อเดินวนๆแถวนี้เลยเด้อ นี่อีกสองดอก โอ้ยมาเก็บเลยจ้ะคือเยอะมากจ้ะ กำลังขึ้นประมาณนี้เนี่ยดอกประมาณนี้เลยเพื่อนๆนี่ นี่โอ้ยเนาะนี่ อันนี้แมงกินเยอะนี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะโอ้ยเนี่ย นี่ อันนี้จะนิ่มๆหน่อย นะ ก็มีทากจ้ะ ตรงนี้มีทาก ตรงนี้มีทาก สองดอกจ้ะ ไปต่อจ้ากบไว้ ไปอุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะหันหลังก็เจอจ้ะ นี่ หันหลังก็เจอนี่ หันหลังก็เจอ สวยมากจ้ะ โอ้ยนี่ก็เจออีกแล้วจ้ะไม่ต้องไปไหนหรอกจ้ะ เดินแค่ตรงเนี้ยวนไปวนมาเนาะเนี่ย นี่ก็ทากจ้ะ มีทากเยอะด้วย นี่จ้ะเพื่อนๆจะได้เต็มตะกร้าเลยเด้อ ไปต่อไปต่อ เก็บแป๊บเดียวเต็มตะกร้า นี่จ้ะอันนี้ทากกินเหมือนกันจ้ะแต่ขาเขายังแข็งอยู่นะ ขาแข็งเลย นี่ทาก ทาก จำเพื่อนไปต่อจ้ะ นี่ เจอแล้วจ้ะดอกงามๆดอกงามๆจ้ะเนี่ย เพื่อนๆมันกำลังเท่านี้เลยจ้ะเพื่อนๆเยอะมากนี่ เนี่ยเต็มป่าไป โอ้ยนี่ก็เห็ดจ้ะ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย เอาหัวไปไหนเนี่ย เหลือแต่โอ้นี่ไงหัว <laughs> นี่เพื่อนๆดู นะ ดอกตะมุตะมิ ไปต่อจ้ะ นี่เก็บแป๊บเดียวจ้ะเพื่อนจ้ะเต็มตะกร้าละ เจออีกแล้วจ้ะโอ้ยโอ้ย เจออีกแล้วตะมุตะมิเนี่ยอ๋อ ตะมุตะมิ ดอกกำลังงาม เพื่อนจ๋าเห็นนะ ไปต่อจ้าไปต่อจ้า นี่จ้ะนี่อีก โอ้ยมีแฝดจ้ะนี่ เพื่อนๆจ๋าเห็นไหม โอ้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 ย ขาเน่า นี่อีกนี่อีก นี่ โน่นอีกจ้ะงามๆโน่นอีกจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมไป นี่อีกจ้ะ นี่อีก นี่ นี่ ก็มีจ้ะเพื่อนจ้านี่ นะ เยอะจ้ะเนี่ย ไป นั่นอีกจ้ะเนี่ย ตอนนี้ดอกมันใหญ่ละ อ๋อ ขาแข็งจ้ะ นี่ เนาะเยอะมากจ้ะเพื่อนจ้ะ